ไอ้พวกวงแหวนรอบนอกไอ้พวกสิบแปดมงกุฎนี่ก็เขาก็จะตายหาอยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหม แต่ก่อนเคยพูดคุยกันในกันแหนกันไอ้พวกสิบแปดมงกุฎแล้ววงแหวนรอบนอก ทหารเอก มือซ้ายมือขวาแต่ก่อนนี่สีปึกกันจิ้มหายไปป่วงสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจแม้แต่อย่างใด ท่านลองคิดดูสิว่าอีดากดำถึงทุกวันนี้ เมื่อวานนี้เห็นไปบอกว่าออกไปใส่นวมมวยชกต่อยโน่นนั่นนี่บอกว่านี่เจ๊พร้อมลุยแล้วนะ เมื่อเจ๊พร้อมลุย ต่อจากนั้นมา เขาก็ ไปหาที่พักที่อยู่โอ้ยมหากรรมผมบอกเป็นตาลิตนสัตว์เลยครับพี่น้องเอ๋ยเป็นตาลิตนสัตว์ อ่าสุดท้ายแล้วอีดากดำก็มาตายน้ำตื้นเพราะว่าหอยเน่านะครับเมื่อหอยเน่าก็เลยขายไม่ออก จากนั้นต่อมาก็เลยไประหกระเหเร่ร่อน นี่ทุดงไปเรื่อยๆก็เลยไปเจอบ้านพัก บ้านหลังหนึ่ง จากนั้นก็เลยบอกว่านี่ฉันโดนกลั่นแกล้งอย่างนั้นอย่างนี้ตอนตอนนั้นฉันร่ำรวยมั่งมีมั่งคั่งมั่นคง นะฉันเป็นเจ๊มาก่อนก็เลยไปยุยงส่งเสริมให้คนที่พักด้วยอยู่ที่บ้านนั้นเขาไปเปิดบัญชีปฏิยะ อีหอยหมดอายุอีหอยสเตนเลส อีหอยมรณภาพ <laughs> แล้วที่สำคัญผมจะบอกอะไรให้ว่านี่จุดจบของหอยสเตนเลสก็คือว่าโดนเนรเทศออกจากบ้าน เมื่อเขาโดนเนรเทศออกจากบ้านแล้ว ออกจากบ้านไม่ใช่บ้านตัวเองนะบ้านคนอื่น คนที่ปากดีแล้วก็ออกมาโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลคือแม่นายเอกกกอกอีดักดำเป็นคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ อีดักดำ เขาเป็นมาดามระดับมาดาม เขาเป็นมหาเศรษฐีทุย ถ้ามึงรวยมึงจะมาด่ายายสมควรเพื่ออะไร ถ้ามึงเป็นผู้ดี มึงจะออกมาพูดคำหยาบถ้อยสถุนเพื่ออะไร ถ้าเป็นคนคนเดียวกัน ที่ไปรัฐสภาวันนั้นน่ะ ผมบอกเลยว่าเละทั้งคณะแหละครับพี่น้องเอ๋ย แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้รวย แล้วสุดท้ายมันก็ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วสุดท้ายมันก็แบบว่า ตายแล้ว ติดหนี้ติดสินตายแล้วลูกหนี้เยอะชิบหายเลยตายแล้วแบบว่ามึงก็โดนหมายอ่ะตายแล้วคดีมึงเยอะชิบหายไปป่วงเลย สุดท้ายแล้วคือฝนตกขี้หมูไหลแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ต่อมานี่ไวไฟยิ่งกว่านี่ฟาสแปดแล้วครับพี่น้อง เด็กน้อยคนหนึ่งที่ปากกล้าขาสั่น มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เคยใส่ร้ายป้ายสีคนอยู่ในครอบครัวนี่กรรมเนี่ยมันติดจรวดนะบอกเลยนะน้องมึงยังไม่ต้องตายมึงก็ตกนรกแล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ศาลวันนี้เขาก็ตัดสินให้น้องว่า นี่ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่มีเงินไปจ่ายค่าประกันตัวมาเนี่ยน้องต้องไปทดสอบการกินข้าวกล่องกันแล้วนะน้องเอ้ย สหธมิตรหายไปไหนหมดล่ะ ที่บอกว่าที่บอกว่าจะปกป้องคุ้มครองยูทูบเบอร์ณตอนนี้นะแต่ให้ฉายาไปเลยว่าวอนนอนคุก นั้นนี่ปากดีชิบหายเลยนะ ออกปะออกมาด่า ออกมาด่าสารวัตรอยู่ที่สภ.กกตูมออกมาด่าน้าแตออกมาด่าแม่น้องโอใส่ร้ายป้ายสีมึงอะไรกันนะกันนะสุดท้ายแล้วก็กรรมตามสนองนั้นน้องจอเอ๋ย สุดท้ายพ่อพระเอก เขาก็ยังไม่ได้สนใจ นั่นผมจะบอกให้เลยว่าเขารอแต่ผลประโยชน์เท่านั้น เขารอแต่ผลประโยชน์ใครที่สร้างผลประโยชน์ให้กับพ่อพระเอกกกอกเขาก็รักแต่เมื่อไรก็ตามถ้าคุณหมดผลประโยชน์เขาก็แค่เขี่ยทิ้ง อีหลี